เอามาสวัสดีครับเพื่อนๆ นานๆได้เจอกันเนาะ วันนี้ผมจะมาทำคลิปพาดูนะเป็นคลิปพาดูพระขุนแผนหลวงปู่ทิมเนาะ หลังจากที่ผมได้ เช่าหนังสือเนาะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ รวมพิมพ์พระขุนแผนผงพายกุมาร อันนี้เนาะจะจะพาชมองค์นี้แหละเดี๋ยวเรา เรามาแนะนำอาจารย์ก่อนถือว่าเป็นอาจารย์เลยนะ หนังสือเล่มนี้รวมพิมพ์พระ ขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนาะ นี่เล่มที่หนึ่งนะ นี่ผมไม่ได้มาโฆษณาขายหนังสือนะ นี่ผมจะคือจะบอกว่าเป็นแนวทาง เป็นแนวทางที่ผมเชื่อนะครับผมเชื่อแล้วก็ผม ผมชอบแนวทางของอาจารย์ท่านนี้นะ ขอเรียกท่านว่าอาจารย์เลยละกันเพราะว่า ผมชอบ อ่าท่านน่าจะชื่อ อาทิตย์ ลีลาพจน์สันเนาะถ้าถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวเนาะ แต่ขอยกท่านเป็นครูคนหนึ่งเลยแล้วกันเพราะว่าผมก็ เชื่อในแนวทางของท่านนะครับผมเชื่อในแนวทางของท่าน นะ หลังจากที่ผมได้ หนังสือเล่มนี้มาผมก็ พยายามดูนะพยายามจำ ศึกษาเนาะก็ ก็ไปเจอเนาะเนี่ย พระพิมพ์นี้เนาะ พิมพ์เนี้ย พิมพ์ไปตรงกับที่ท่านเขียนไว้นะ ในหน้าหกสิบมั้ง แต่เนื้ออาจจะไม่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 ตรงตาม ตัวอย่างเท่าไหร่องค์นี้จะเป็นเนื้อดำเนาะทาบอล แต่ผมดูแล้วผมวิเคราะห์ นะก็คือ พื้นอย่างเงี้ยซอกแขนลึกเห็นไหม ไม่ไม่เหมือนพระถอดพิมพ์นะ ท่านดูง่ายๆนะสำหรับผมนะผมก็วิเคราะห์ว่า ซอกแขนลึก อย่างเงี้ยถ้าเป็นสมเด็จนะ ทุกอย่างลึกอย่างเงี้ย ก็จบจบได้ง่ายเหมือนกันนะถ้าคนสำหรับคนที่เล่นพระสมเด็จเนาะ เนี่ย ซุ้มนะ ดูเส้นซุ้มข้างบนนะ ชัดเจน เนี่ย ทีนี้ผมก็เลย เอามาส่องเนาะมาส่องมาวิเคราะห์ ร่วมกันกับเพื่อนๆนะว่าว่าท่าน ท่านคิดเห็นหรือว่าท่านท่านชอบไหมท่าน ถูกใจเหมือนผมหรือเปล่านะดูด้านข้าง ให้ดูแบบอย่างนี้ก่อนเนาะจะจะไม่ส่อง มองในมุมลึกก่อนนะ ท่านเห็นบัวบนไหมครับเนี่ยบัวบัวข้างบนเนี่ย บัวชัดบัวเด้งเนี่ยนะเขาเรียกเด้ง สำหรับผมนะบัวเป็นตุ่มใหญ่เลยนะ ไม่เข้าข่าย ลักษณะพระถอดพิมพ์แต่อาจจะ เป็นพระที่มีการซ่อมพิมพ์หรือเปล่าผม ผมไม่เก่งนะผมเดาตาม ลักษณะที่เห็น เพราะว่า ระหว่างบัวอย่างเงี้ยจะมีเส้น เส้นนอกเห็นไหมเหมือนเหมือนการ เหมือนเหมือนการตีเส้น หรือว่าหรือว่าซ่อมแซมผมไม่แน่ใจนะ ผมอาจจะยังไม่เก่งถึงขั้น อาจารย์ของผมนะที่ที่ท่านทำ หนังสือนะครับอาจารย์อาทิตย์ นะ แต่ผมก็พยายามเนาะผมเข้ามาศึกษา สายขุนแผนถือว่าใหม่แต่ว่า ผมก็เล่นพระอื่นมาก่อนนะครับเล่นพระอื่นมาก็พอ พอมีความรู้เนาะ อันนี้ทาบอลเนาะ ทาบอล เดี๋ยวต้อง ดูกันไปเนาะ หนังสือเล่มนี้นะถ้าใคร ใครได้อ่านบทความข้างในนะ ผมผมอยากให้ทุกคนได้อ่านจังเลย บทความที่ ที่ท่านลงไว้แต่ละหน้าเนี่ยผมว่า ผมมีความเชื่อนะผมมีความศรัทธา นะฮะ โอเคเอาเป็นว่า ไม่ไม่ ไอ้นี่หนังสือท่านเยอะแล้วกัน เดี๋ยวให้ไปถามแกเอา เป็นหนังสือนะชื่อหนังสือรวมพิมพ์พระขุนแผนผงพายกุมารนะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่เพื่อนๆจะ เชื่อมั่นและศรัทธาในแนวทางใดก็ไม่ว่ากันนะ อ่ะแต่ผมผมชอบแนวทางของ ของท่านละกัน นะเดี๋ยวผมจะพามาส่อง ไม่รู้จะเห็นไหมนะเดี๋ยวขยับไฟก่อน ขยับไฟเข้าใกล้ๆก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ นะ เดี๋ยวส่องไปที่หน้าก่อนเนาะ จากที่เห็นผมเห็น ทองเนาะ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดผมก็ไม่เข้าใจว่า พี่ๆที่เล่นมาก่อน ขุนแผนปู่ทิมมาก่อนเนี่ยบล็อกวัดนะ อันนี้ที่เล่นเป็นบล็อกวัดนะ สายบนสายห้างเราไม่ว่ากันนะเราไม่ไปพูดถึง แต่ต้องไม่ไหวเนาะ เราก็หันไปเล่น ผมตัวผมเองก็เลย ศรัทธาหลวงปู่แหละหลวงปู่ทิมก็เลย พยายามหาพระที่ เป็นบล็อกวัดนะครับเพราะผมเชื่อว่าการสร้างพระของหลวงปู่ทิมน่าจะมีการสร้าง ตั้งแต่ปลาย เอ่อก่อน สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด นะผมเชื่อว่าน่าจะมี สร้างหลายยุค หลายวาระนะครับหลายหลาย แล้วก็มีหลายพระหลายองค์หลายเนื้อ หลายพิมพ์แน่นอน ผมคิดแบบนั้นนะส่วนตัวผมคิดแบบนั้น นะครับเพื่อนๆจะ เห็นเป็น ทางไหนก็ ไม่ว่ากันนะครับเนี่ยเห็น บอลทองไหมบอลเป็นเม็ดๆผมมองถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยเป็นเป็นฝุ่นฝุ่นนะ ซอกแขนลึกเนาะ เป็น พิมพ์ที่ทันสมัยแล้วเนาะ อาจจะอยู่ในช่วง หนึ่งห้าหนึ่งหก ผมว่าเป็นไปได้เนาะเพราะว่าฟอนต์ ฟอนต์ตัวหนังสือ ตัวหนังสือที่อยู่ข้างหลังเนี่ย น่าจะเป็นฟอนต์ของ คอมพิวเตอร์นะ มีขนาดที่ใกล้เคียง เท่าเท่ากัน เนี่ยตัวหนังสือวัดละหารไร่ หลวงปู่ทิม อิสริโกเนี่ยที่เป็นภาษาไทยนะ มีความ เหมือนกัน นะฮะเท่ากันนะฮะเป็นฟอนต์ เดียวกันนะฮะอาจจะเป็นยุคที่ คอมพิวเตอร์ทำแล้วนะฮะ ตัวผมเองนะผมจบ คอมพิวเตอร์มานะผมก็พอ พอจำได้นะอาจารย์บอกว่าน่าจะ อ่าผมจำได้ว่าปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หรือเปล่าที่คอมพิวเตอร์ในประเทศเรา สามารถพิมพ์ ฟอนต์ภาษาไทยได้นะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นก็ค่าย คอมต่างๆเขาก็เริ่มพัฒนา พัฒนาตัวหนังสือภาษาไทยเนี่ยมาเรื่อยๆนะ รวมทั้งเนี่ยฟอนต์พวกที่เป็น อักขระเลขยันต์เนี่ยนะครับ เขาก็ทำนะ ก็ไม่แปลกนะครับไม่แปลก ปีหนึ่งสี่นะปีหนึ่งสี่ยังเป็น ฟอนต์ตัวหนังสือคอมพิวเตอร์เลย นะไม่แปลกนะไม่ไม่ต้องสงสัยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ปีหนึ่งสี่ ก็มี แต่เป็น นอกวัดนะเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดูขุนแผน จินดามณีนะ นี่ไม่รู้ มีใครรู้จักหรือเปล่าเนี่ย ดูฟอนต์ ข้างหลังนะเห็นไหม นี่ เพื่อนว่าเป็น ตัวหนังสือคอมพิวเตอร์ไหมล่ะเนี่ย ฟอนต์คอมพิวเตอร์ไหม งานผูกพัทธสีมาวัดไผ่ล้อมระยองปีหนึ่งสี่นะครับ เนี่ย ไม่แปลกนะไม่แปลกครับที่ พระหลวงปู่ทิมจะ จะเป็น ฟอนต์คอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ นี่คือขุนแผนผงจินดามณีนะ ว่ากันว่ามีผงพายกุมารหลวงปู่ทิมด้วยนะ มอบให้ไปทำพระ ชุดนี้แหละ ใครจะเก็บก็หาเก็บได้เลยเด้อ เอาเดี๋ยวเรามาดู นี่ต่อ เก็บไว้วัดไผ่ล้อมนะ ผมมีหลายองค์อยู่นะ แล้วก็ไม่ได้ขายด้วยนะครับ อันนี้ เคลือบรักษา เนื้อพระเนี่ยด้วย ยางนานะ น้ำมันยางนานะเนี่ย อ่ะเรามาดูนี่กันต่อ <coughs> ดูเนื้อกันหน่อย เนื้อเป็นเนื้อดำนะข้างในเป็นเนื้อดำแล้วก็เพื่อนเห็นขอบที่กระเทาะไปไหม เขามีมีผงนะผงขาวๆ เห็นไหม ผมไม่ได้ไปว่าแท้ว่าเกนะ แต่ว่าเราก็วิเคราะห์กันเราเอง บล็อกวัดนะเป็นพระบล็อกวัดที่สร้าง สร้างก่อน หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะ ดูหัวเสา เสาบัว เนี่ยจะหลดเส้น อืม เดี๋ยวมาส่องตรงแตกๆนี่ มองก็ไม่ค่อยชัดนะ เป็นเนื้อดำนะ เนื้อดำๆนะเพื่อน พื้นผิวพื้นผนังมันเรียบเลยนะ นี่ให้เพื่อนๆดูไว้นะเผื่อว่าใครชอบ เป็นแนวทางกันได้ นะทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิด เปิดในหนังสือของ อ่าเพื่อนๆจำจำองค์นี้ไว้นะ เนี่ยจำ จำองค์นี้ไว้นะเดี๋ยวผมจะเปิดในหนังสืออาจารย์อาทิตย์ให้ดูนะครับ มีความละไม้คล้ายกับพิมพ์นี้อยู่ นะเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะ ขอเปิดหนังสือก่อน แป๊บหนึ่งนะเพื่อน ขอขยับก่อน ขออนุญาต ถ่ายหนังสือ อาจารย์อาทิตย์นะครับ ปรับกล้องนิดนึงก่อน เนี่ย นี่นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มองมองดูเดี๋ยวผมจะ ให้ดูองค์นี้ เทียบหน้ากัน นะ นี่ พิมพ์เราก็ต้อง ต้องดูนะครับพิมพ์ก็ต้องดูเพราะว่า พระสร้างจากบล็อกบล็อกแม่พิมพ์เนาะ ถ้าเราไม่ใส่ใจ เรื่องพิมพ์ด้วยมันมันก็ดูแปลกๆเนาะ พิมพ์พิมพ์ทรงเนื้อ เนื้อหาความเก่าคือองค์รวมทุกอย่างนะครับ องค์องค์องค์รวมทั้งหมดนะเราต้อง ต้องดูเนาะ ก็ไม่ใช่ว่า จบที่พิมพ์ อย่างเดียวก็ก็ ก็ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะตามตาม แนวคิดผมเนาะถ้าจะ ต้องทั้งหมดอะทั้งทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อ ความเก่าต่างๆนะ เนี่ยดูข้างหลังนะเนี่ย เป็นหนังสือเล็กนะ นี่ท่านก็เขียนเขียนตำหนิให้หมดเลยนะ จริงๆเราก็แต่ของท่านจะเป็นเนื้อขาว อันนี้นี่คือของผมนะ ที่ผมหามาได้นะครับ อ่านี่มอง อ่าดูของผมนะครับ เป็นไง มีโอกาสไหมครับเพื่อนๆนี่ แต่ผมมีในใจผมนั่นแหละ ใจผมว่าแท้นะ ผมว่าแท้แน่ๆนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาต อาจารย์อาทิตย์นะครับ ทำลง YouTube เนาะผม YouTube ช่องของผมเอง นะฮะ เพื่อนท่านไหน อ่าชอบนะ ถูกใจอยากจะตามมาดูมาชมมาส่อง ขุนแผนหลวงปู่ทิมเรื่อยๆเนาะ ถ้าผม ได้มาไปเจอแบบ ถูกใจผมเช่ามานะ ผมจะพยายาม ลงที่ช่อง YouTube ของผมนะ YouTube ก็คือ YouTube ชื่อพี่น้อยนะ พี่น้อยเว้นวรรควัตถุมงคลไทยนะครับ Facebook Page YouTube TikTok ผมใช้ชื่อเดียวกันหมดแล้วนะ ผมเปลี่ยนเมื่อก่อน Facebook ผมคือนายน้อยนะนายน้อย นายน้อยเว้นวรรคนายน้อยนะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนให้เป็นชื่อเดียวหมดเลยนะครับ คือพี่น้อยวัตถุมงคลไทยนะ search ชื่อเดียว มาครบนะครับ ทุกช่องทางการติดต่อ Facebook Page ไลน์ TikTok YouTube นะฮะ โอเค ฝากเพื่อนๆนะที่มาดูกดไลค์กดติดตามนะฮะ เผื่อมีขุนแผนปู่ทิมองค์ใหม่ๆมาให้ชมกันนะ นะครับ วันนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ